สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมภาคภูมิใจนะฮะเป็นผลงานชิ้นเยี่ยม นะฮะผลงานชิ้นเอกนะครับ เรียกได้ว่านี่คือเพชรยอดมงกุฎนะฮะของปีนี้ของผลงานของ deck ลุงจีนะครับ นั่นก็คือ deck หนึ่งใน deck ยอดฮิตอันแสนทรงพลังที่อยู่กับคู่ Magic มานานก็คือเผ่าพันธุ์เอลฟ์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะไม่ธรรมดานะครับ Latril Blade of the Elves นะครับผมซึ่งก็คือเป็นทรีทเมนต์พิเศษด้วยนะฮะสังเกตว่าจะมีความแวววาวเป็นฟอยล์พิเศษของชุดFoundation นะฮะซึ่งจะเห็นเป็นลวดลายคล้ายๆกับ เนี่ยหลุยส์วิตตองนะฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของ mana ของ Magic นั่นเองนะฮะ deck นี้เนี่ย คุณลูกค้าของผมเป็นลูกค้ากันมานานนะฮะซื้อผมไปหลาย deck แล้วนะฮะเขาก็เรียกได้ว่ารวบรวมพลังนะฮะในการอยากจะได้ deck deck หนึ่งซึ่งเขาเป็นคนที่ชอบสีเขียวสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะดังนั้นตัวเขาเองเนี่ยมี land แล้วก็มีอุปกรณ์พื้นฐานการ์ดหลาย ๆ ใบ ซึ่งเป็นระดับ top class ของสีเขียวและสีดำอยู่แล้วนะฮะ ก็คือให้ผมประกอบ deck Latril เนี่ยอีกครึ่ง deck นะครับ รวม ๆ กันแล้วให้งบประมาณมา 20,000นะครับ ซึ่งผมใช้ไปประมาณ 19,000นะฮะ โดย 20,000เนี่ยคือครึ่ง deck นะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีพวกFetch Land Shock Land แล้วก็การ์ดพื้นฐานเบื้องต้นที่จำเป็นอยู่แล้วนะ ดังนั้นเราจะเห็นที่อยู่ณตรงหน้าของผมเนี่ยก็คือความเป็นเอลฟ์ที่มีทรีทเมนต์หรือว่าเวอร์ชันที่ค่อนข้างที่จะสุดในหลาย ๆ แง่นะครับเป็นบุญตา <laughs> อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมแล้วกันในการที่จะได้มีโอกาสได้รวบรวมแล้วก็จัดให้เขานะฮะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเอามาเลย ขอเป็น skin ที่ดูสวยงามแวววาววิบวับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคู่ต่อสู้ไม่ใส่แว่น Ophtus เนี่ยฮะเรียกตาพร่ากันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะผมก็พยายามที่จะรวบรวมมาสุดๆแล้วก็ได้แค่ประมาณนี้นะอาจจะไม่ได้high-end อะไรนักนะครับ แต่ว่าเวลาเอามาอยู่ด้วยกันมันก็ฟินดีนะครับผมโอเค เราจะไม่ได้ดูเรื่องของ ability กันมากนะ เพราะว่า ความเป็น Latril เนี่ย ผมก็ไปใช้ความการอ้างอิงจากเว็บ EDH Rec อยู่แล้วนะฮะก็ไปเลือกที่ deck โครง deck ที่ค่อนข้างที่จะระดับสูงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เอามาเทียบกับของที่อยู่ในร้านแล้วก็บางใบที่สำคัญก็ต้องสั่งซื้อมาด่วนๆเพื่อจะมาประกอบร่าง deck นี้ให้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็วนะครับ โอเคเรามาดูกันเร็วๆก่อนเลยดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็มีเหล่า Creature Elf อยู่แล้วนะครับ แล้วก็บางใบซึ่งเป็นฟอยล์จากชุดโบราณเนี่ยฮะชุดน่าจะชุด Lorwyn เดิมเลยนะฮะที่เป็นฟอยล์เนี่ยจากเดิมอาจจะแค่ดอลหนึ่งพอเป็นฟอยล์ก็อาจจะกระโดดไป 10 กว่าดอลเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเจ้าแห่งการปิดเกมนะฮะ Craterhoof Behemoth นะครับผมก็คือลงมาปุ๊บเนี่ยจะ buff พลังของทั้งทีมแล้วก็เบิ่มๆตีไปพร้อมๆกันลงมาปุ๊บถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถมีอะไรเคาน์เตอร์หรือป้องกัน prevent damage ได้นะก็แพ้ไปเลยดีกว่านะฮะตัวนี้ Eladamri นะฮะ Eladamri เนี่ยคือตัวเขาเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อเอลฟ์นะฮะ เป็นตัวที่ทำให้เอลฟ์ทุกๆของเรา Forest Walk แล้วก็เอลฟ์ของเราแม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยไม่เป็นเป้า target ด้วยนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยเอลฟ์ตัวอื่นๆมักจะเป็นเป้า target โดยเฉพาะอาจจะแบบตัวมันเองจะเป็นจุดอ่อนนะฮะแต่เอราดัมอิไม่มีจุดอ่อนนั้นครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ broken ตัวหนึ่งฮะใครจะจัด deck เอลฟ์ระดับ high end ต้องมีตัวนี้อยู่แล้วซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วการ์ดใบนี้ค่อนข้างสภาพสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับเอราดัมริเนี่ยยังจะมีปริ้นออกมาในหลายๆเวอร์ชันนะซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ buff nerf ลงมาอาจจะเป็นความสามารถด้านอื่นๆแทนนะครับผมแต่ว่าไม่มีตัวไหนเจ๋งเท่าตัวนี้อีกแล้วนะฮะ แล้วก็สังเกตว่าตัว คุ้นๆที่อยู่ในเอลฟ์มากันครบเลยนะฮะแล้วก็เป็นทรีทเมนต์พิเศษก็คือแม้กระทั่ง Miss Elvish Mystic เนี่ยซึ่งเป็นตัวจ่าย mana เขียวเนี่ยก็ยังเอาการ์ดมิคุฟอยล์มาอีกด้วยนะครับผม แล้วก็จะเป็นการ์ดที่Extended Art นะครับฟอยล์นะครับแล้วก็ใบที่เป็น promo มาจากชุด Battle นะฮะชุด Precon นั่นนู่นนี่พิเศษนะอันนี้ก็มาจาก Scene Box ของThe Lord of the Rings ครับ ซึ่งลูกค้าคนเก่าที่เขาปล่อยผมมาเนี่ยเขา เรียกได้ว่าเป็นคน picky พอสมควรนะครับไปเลือกของมาจาก CKD โดยตรงนะฮะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใบไหนซึ่งเป็นการ์ดสามัญชนคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงเลยนะฮะแม้กระทั่ง Llanowar Elf นะครับก็ยังเป็นเอลฟ์แบบว่าหน้าตาขมึงทึงไม่พอใจในโลกและชีวิตและการเมืองในประเทศไทยนะฮะ แล้วก็มีการ์ดอื่นๆที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าไม่คุ้นกับความเป็นฟอยล์นะครับผมก็เห็นมาเยอะนะครับจะเป็นการ์ดจากชุด Edition ต่างๆหรือว่าการ์ดจากชุด Precon นะฮะแต่ว่าไม่เคยรวบรวมฟอยล์ได้มากขนาดนี้เช่นเดียวกันนะผมก็ปลื้มนะฮะอันนี้ Thai War The เป็นการ์ดสีเขียวนะฮะแต่ว่าดูสิเป็นทรีทเมนต์ซะดำเชียวนะฮะราคาก็พุ่งจี๊ดจ๊าดแน่นอนเป็นทรีทเมนต์พิเศษของชุด ผีเสื้อเนี่ยชื่ออะไรนะ Duskborn นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ Duskmourn นะฮะโวลินเคทก็เป็นตัวที่ไม่ใช่เป็นเอลฟ์แต่ว่าคู่ควรต่อการใส่ deck นี้มากๆเพราะว่าทำให้คู่ต่อสู้หงุดหงิดนะครับหัวเสียนะฮะเครียดไปเลยนะครับเจ้ามาวินอาจจะเป็นทรีทเมนต์พิเศษนิดธรรมดานิดนึงแต่ว่าเป็น art พิเศษนะครับก็ทำให้สามารถดูด ability ของทุกๆตัวมาไว้รวมกันที่ตัวเขานะครับผม แม้กระทั่ง Staff ที่เป็น ใบที่เป็นชิ้นส่วน combo นะฮะก็ยังเป็น extended foil พิเศษนะฮะสวยงามมากๆเลยผมไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็นนะฮะ land ที่เสริมเข้าไปที่เขายังไม่มีก็เป็น land ที่เสริมใน deck เอลพิเศษนะฮะก็จะประมาณตามนี้นะอันนี้สามารถแปลงร่างด้วยนะฮะเป็นตัว Flying Lifelink นะฮะแค่ Sacrifice Creature 5 ตัวนั่นเองซึ่ง deck นี้มีโทเค็นเยอะอยู่แล้วนะฮะแปลงร่างได้ง่ายเลยทีเดียวนะฮะ ต่อไป Sorcery นะฮะก็จะไปแบบเร็วๆนะฮะอาจจะไม่อยากจะโม้เยอะนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ค่อนข้างที่จะแสบตาแล้วนะฮะต้องไปหาแว่นใส่ก่อนนะฮะตัวนี้ก็เป็นชุดแบบว่าอะไรนะนี่ Lorwyn อันนั้นอะไรนะ Eventide หรือว่าผมอาจจะจำชื่อชุดเก่าๆไม่ได้นะก็เป็นฟอยล์เช่นเดียวกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นทรีทเมนต์พิเศษนะฮะจากชุดSecret Lair แล้วก็ตัวนี้ก็จากชุดHoliday พิเศษจากซอง Lord of the Ring นะครับผมยังอยากเก็บไว้เลยนะครับ แล้วก็ Doubling Season เนี่ยแม้ว่าราคาจะตกลงมาประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ยังสวยแล้วก็ทรงพลังอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็แปลงร่างเป็นเกียร์ Cradle ได้นะฮะซึ่งเป็น land ระดับ 30,000 บาทนะฮะที่จับต้องได้นะฮะ deck เราตรงตามเงื่อนไขได้ไม่ยากเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นฟอยล์จากชุดโบราณนะฮะราคาพุ่งจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ deck list แล้วก็แนบราคาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถจะจัดตามนะฮะหากจะมีเงิน ใต้ตู้เย็น ซ้อนอะไรเหลือๆนะฮะเงินสดเหลือบิตคอยเหลือนะฮะก็เอามาจัด deck กับผมได้นะครับ แล้วก็ได้แถม Elf Warrior เอาไป 10 ตัวนะฮะแล้วก็นี่ Human Cleric นะครับที่ใช้ใน deck นี้นั่นเอง ประมาณนี้ก่อนนะครับรถหวอมาแล้วนะครับผมอาจจะต้องไปหาพยาบาลแล้วนะครับเพราะว่าแสบตาจากความแวววาวของ deck นี้นะครับ เพื่อนๆสนใจจัด deck นะครับทักมาทางเพจลุงจิได้เช่นเคยครับ สวัสดีครับ